เฮาพี่ดัง สีดำ
อ้าวนี่ เอา เออ
โซ่ตก
ฮะ
โซ่
อ้าว
เครือต้นหมา
ตามตาม โอ้ย อ่ะดูก่อน
ลักหยังอีก
ลำไยบ่มีหน่วยเหรอ อ้าวเออนะนี่ อ่ะ ยืมจักรยาน สอง ฮึบ เออ เอา
บ่กิน หักมาแล้วบ่กิน
เอา ไปโอ้ย เอา เออ ข้างล่างก่อน เก็บ เออ มา มาลูก นี่ นี่แหละ อ้าว เก็บ เก็บข้างล่าง เก็บ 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 โอ้ บ่เอา ไปนะครับ เดี๋ยวเดินทางกัน ไปลูก ครับ อะไรเอ้ย นี่แหละ ตะกร้า เนี่ย ว่า
มันตกแล้วนะ
เอา อันยางกระยึก บ่กระยึกมันบ่พี่จูน
บ่ฮู้เว้ย
เพราะว่าอันนี้ก็ 2 เดือนแล้ว ขี่ก่อนจูนก็ได้ โอ้ย
โอ้ พี่ตาลหอบแล้ว
จัก 7 นาทีพอเด้อพี่จูน
สี่ สี่อยู่
นี่ เออ อาตาลมานำเขาอีก อาตาล
เบรกอีก
เออ น่ะ ตาล เออ ตาล
ตาล
เอาอย่างเงี้ย เอาไปกันพี่จูน
เออ
เออ แต่คือบ่มีตัวมาเห่า
หาย
เอ้า ไป เออ เออ โอ้ย หายเบิดเลยพี่
มาตอนแลง
ๆ ตอนแลง
ตอนเช้าบ่อยู่
เดี๋ยวถ่ายฮอดหน้าเฮือนเฮาพอดี ตัดลง อ้าว พอแล้วพี่จุน คือเศร้าเฮา
เห่าพี่ดัง สีดำ
เต็มเลย ให้ดูผู้ผู้
เสียง
เดี๋ยวไปถ่ายอยู่หน้าบ้านมันเดียวเลย มา เข้ามาใกล้ๆ พี่จุน ครับผมกัน ครับผม ครับ โอเค ไป น้ำล้น เก็บเลยก็ได้พี่จุน